บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ในการนี้พระเมตตากรุณาโครงการ
วันนี้ผมจะมาได้ไม่ได้จะมา cast เกมอะไรนะครับ
ป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเลย
ขีดนะครับตอนนี้นะ มันเป็นกระแสฮิตมากเลยนะครับ popcat นะครับ
เริ่มดำเนินมาตั้งแต่ปี 2557 ถึงปัจจุบันใน
นี่นะครับ ชมพิมพ์ตามนี้เลยนะนี่
3 อำเภอ ได้แก่อำเภอนาแห้วด่านซ้าย
ข้างบนนี้นะครับ
และภูเรือ จำนวน 120 หมู่บ้าน
เผื่อใครยังไม่ทำเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ
3,641 ครัวเรือน พื้นที่ 26,236 ไร่
สมมุติถ้าท่านผู้ชมพิมพ์ทำเสร็จแล้วนะครับ
โดยกรมป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
ก็ไปกันเลยนะครับ กด ค้นหานะครับแล้วเรากดไปที่ตรงนี้นะครับ
ส่งเสริมให้ราษฎรอาศัยอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่ง่ยืน
นี
มีรายได้เลี้ยงครอบครัว
ตรงนี้นะ
และผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์
นี่ ที่มันเป็นสีดำๆมืดๆนะครับท่านผู้ชมคงเห็นกันนะครับ
ซึ่งปัจจุบันมีการนำสมุนไพรมาแปรรูปเป็นสมุนไพรแช่เท้าจากแพทย์เจ้าเรือน
ผมกดค้างไว้นะครับ ที่เป็นสีดำๆมืดๆแล้วกดเข้าไปกันเลยนะครับ
ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะทำงานเพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กและเยาวชนตลอดจนชุมชน
พอเรากดเข้าไปนี่ เราจะสามารถเล่นได้เลยนะครับ มันไม่สามารถหาโหลดได้นะครับถ้าเราหาโหลดได้นะครับ ถ้ามันให้โหลดนะครับ ถ้ามันมีให้โหลดนะ มันเป็นของปลอมนะครับ มันต้องอันนี้เอง
ก็จะพูด
คือผมทำไว้ที่
การ
1,300 นะครับ
รายได้ก็เลย
เรามาดูกันนะครับว่า ในประเทศไทยยังตกแชมป์อยู่หรือเปล่า
เขาที่เรียกว่า นำร่องมา
ผมหวังว่ามันยังไม่ตกนะ
นานแล้วเพราะคิดว่า
ขอเถอะยังไม่ตก ยังไม่ตกเถอะเอ้า
คนที่ได้รายได้
ผมเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม
ส่วนใหญ่ก็ ทำลายป่าเพราะว่าป่านี้เป็น
เอ้าเฮ้ย
ร่มเงาใช่ไหม
อย่างว่าตอนนั้นผมยัง
พืช หลายๆอย่าง
เข้าได้อยู่เลยครับทำไมมันเข้าไม่ได้อยู่อ่ะ
ที่จะเป็น รายได้ของ ผู้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็คนที่ต่อไปก็จะ
เนี่ย
ได้
ประเทศไทยคลิกอยู่
เอาเป็น
50 กว่าล้านคนครับ
ตัวอย่าง แล้วก็มีหน่วยงานที่
ก็ มาดูประเทศที่น้อยสุดเลย
คอยสนับสนุน
ประเทศอะไรที่รบ1
ให้
คน โอ้โหท่านผู้ชม
รับซื้อแล้วก็
แป๊บเดียวเหรอ1 คน
มันต่อไป ก็จะได้เห็นว่า
อุ้ยประเทศไทยเพิ่มรัวๆเลยครับ
ที่ จังหวัดต่างๆก็ได้
ลงมา
ร่วมกับ
แป๊บหนึ่งนะครับผมกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
โครงการมองดูที่ช่วย
นี่ ดูซิประเทศไทยจะเพิ่มไหม โอ้โหผมกด ครับ มันจะมีกันว่า99 99ทำไมเป็น99อยู่ครับเนี่ยช่างเถอะ มาคลิกกันให้มัน ถ้าท่านผู้ชมลองโหลดมาเล่นดูนะครับ คือมันหนุกมากอุ้ยมันแหลกแต่เครื่องผมจะแหลกหน่อยนะครับ ถ้าจะให้ดีคือใช้3 นิ้วกดนะครับคือไวสุดแล้ว โอ้ย มันแหลกนะครับผมมันเลยไม่อ้าปากให้ โอ้โอ้ค้างผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ